สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้า มาค่ะวันนี้แหละจะมาเว่าเรื่องบ้านนอกอเมริกาให้ฟังนะคะ พี่น้องว่าบ้านนอกอเมริกา เป็นจังไดเป็นตะยูบอผู้คนเป็นยังไงเขาอยู่กันยังไงฝรั่งบ้านนอกนะ พี่น้องเขาเป็นจังไดประมาณนี้เด้อเพราะว่าอีหลาได้อยู่บ้านนอกอเมริกา พี่น้องก็เลยอยากมาเว้ามาแชร์ให้ฟังนะคะ แต่ จะขอพูดถึงในส่วนที่ตัวเองอยู่ตัวเองเห็นนะคะ ก็คือรัฐฝั่งภาคใต้ของอเมริกานะคะ รัฐเอ่อฝั่งที่เพิ่นติดทะเลนะพี่น้องรัฐลุยเซียนา ฟลอริดา มิสซิสซิปปีอลาบามาสี่อันนี่แหละค่ะสี่สี่รัฐนี่เด้อสิบอกให้ฟังว่า ลักษณะเขาเป็นยังไงจังสิแหมคนไทยอยู่รัฐฟลอริดาหลายเด้พี่น้องหลายหลายนะไอ้ร้านเอเชียเยอะแยะ มากมาย แล้วก็ร้านอาหารไทยแตกสวดๆเลยนะพี่น้อง คนไทยมาอยู่หลายนะคะ พี่น้องฝั่งนี่หลายนะฝั่งฝั่งใต้นี่แหละฝั่งติดทะเลนะคะ เสียว่าฟังพี่น้องว่าบ้านนอกอเมริกาเป็นจังใดเด้อ เอาส่วนของนิสัยผู้คนก่อนเด้อพี่น้อง คนนิสัยอัธยาศัยดีแฮงนะพี่น้องฝรั่งน่ะนะฝรั่งบ้านนอกนะเพิ่นสิเว้าทักทายกันคือบ้านนอกเฮานั่นแหละ สิเป็นลักษณะนั้นนะคะ แล้วการแต่งตัวของพวกเขาอ่ะ ผู้ชายเด้อ เขาสิเฮ็ดง่ายๆ พี่น้องใส่เสื้อยืด กางเกงขาสั้น รองเท้าผ้าใบ หมวกหนึ่งใบและแว่แว่นตาน่ะ อันหนึงไปได้แล้วผู้ชายน่ะ เป็นลักษณะนั้นนะคะ ขับรถกระบะพี่น้องเขาเจ้าสินิยมรถกระบะแฮงฝั่งนี้จะนิยมรถกระบะมากๆ เพราะ อัน ที่ว่าเรื่องรถกระบะนี่ก็มีหมู่ถามเด้ว่าอ้าวคือใส่รถกระบะโน่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยอยากเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้อง เขานิยมใส่รถกระบะกันพี่น้องเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยเพิ่นแบบว่ามันอยู่ติดทะเล เขานิยมตกปลานะคะเขาเจ้านิยมตกปลากิจกรรมของทางนี้เลยเด้พี่น้อง นิยมตกปลาที่มีรถกระบะคือเอาไว้ลากเรือ เอาไว้ลากเรือนะคะ แล้วก็ลากรถบ้าน ลากเรือลากเจ็ตสกีลากอหยังแบบนี้แหละ แล้วก็ไปตกปลา แล้วก็ไปล่าสัตว์ เขาสิเป็นแบบนี้เลยฝั่งนี้นะคะ เขาจะชอบแบบนี้กันผู้ชายอะนะผู้ชาย ส่วนมากจะรถกระบะพี่น้อง แล้วก็รถกระบะนะคะ สังเกตเห็นยี่ห้อเขาอ่ะ พวกแบรนด์รถนะพี่น้อง ยี่ห้อรถกระบะที่ชอบจะเป็นอของฟอร์ดอันดับหนึ่งเลย ใส่รถฟอร์ดอันดับหนึ่ง อันดับที่สองคือเชฟโรเลต นี่แหละก็ต่างจากบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาอ่ะ คนบ้านนอก คนชนบท ก็มักใส่รถกระบะคือกัน ก็คือฝั่งฝั่งบ้านอีล่าเนี่ยนะฝั่งอุบลศรีสะเกษสะเกิดแบบนี้นะฟังไปทั้งบนรถกระบะพี่น้องรถกระบะ รถกระบะ แต่ว่าแบรนด์ยอดนิยมของฝั่งนั้นก็คือโตโยต้าอันดับหนึ่งใช่ไหม โตโยต้าอันดับที่สองก็สิเป็นอิซูซุดีแม็กดีเมิร์กนะพี่น้องนี่แหละ ทางนี้นะสิเป็น สิเป็นฟอร์ดแล้วก็เชฟชอบมากเลย จะมีแต่รถกระบะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าอย่าอย่าว่าโอ้ยพวกนี้คือใส่รถกระบะคือทุกข์คือจนบ่แม่นพี่น้องมันมันเป็นลักษณะชีวิตของเขาประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เขาสิขับรถกระบะกันไป ตกปลา ไปตกปลาไปล่าสัตว์ จังสิแหมเขามักจังสี่นิสัยคนโออันลักษณะผู้คนฝั่งนี้ แล้วเขาก็จะทำการเกษตรพี่น้อง เขาเฮ็ดเกษตรนะคะ มีปลูกอ้อยด้วยนะ ฝั่งฝั่งลุยเซียนาจะปลูกอ้อย มีปลูกอ้อย มีเลี้ยงวัว อย่างนี้แหละ ปลูกข้าวโพดอย่างเงี้ย ฝั่งอลาบามาเนี่ยสิเป็นปลูกในถั่ว พวกถั่วเหลือง พวกถั่วอหย่างก็ถั่วลิสง แล้วก็ข้าวโพด ข้าวโพดให้สัตว์นะเป็นอาหารสัตว์นะนะ แล้วก็เป็นอีหยังก็คือจังฝ้ายอ่ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเสื้อผ้านะก็มีเด้ เขาก็เฮ็ดจังซี่กัน แล้วก็ไอ้อะไรที่เอาไปทำเบียร์น่ะ เขาเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะที่เอาไปหมักเบียร์น่ะ แล้วก็ปลูกย่งปลูกหญ้าอะไรกันน่ะเขาจะนิยมทำการเกษตรนะคะ ในเรื่องของระบบนิเวศนะคะ ระบบนิเวศหรือธรรมชาติสัตว์อิหยังจังสิเนี่ยโอ้ยค่อยให้อเมริกาเต็มร้อย ค่อยชอบมาก พี่น้องค่อยมากแห้งค่อยมากค่อยมากครับ ล่าสัตว์นะคะ ล่ากวาง อืม มันมันเป็นมันเป็นลักษณะการใช้ชีวิตจังสิแล้วผู้คนอัธยาศัยดี ทักทาย say hi เว้านัวหัวม่วนกันแบบบ้านนอกเข้าเลยพี่น้องนิสัยจะค่อนข้างเหมือนบ้านนอกฝั่งไทย ลักษณะการใช้ชีวิตจะเป็นสไตล์เหมือนภาคใต้ในประเทศไทย ที่นี่อะนะ อากาศสภาพอากาศโน่นนี่นั่นก็คล้ายทั้งภาคใต้เพราะว่ามันมันเกิดร้อนนะพี่น้อง มันร้อนมันแดดมันร้อนมันอากาศคล้ายๆไทยเฮาแต่ฝนจะตกบ่อย ฝนตกเยอะตกบ่อยพี่น้อง ถ้าเทียบกับถ้าไปเทียบทั้งภาคอีสานในเมืองไทยฝนจะไม่ค่อยมีนะคะ จะไม่ค่อยมีฝน แต่ฝั่งภาคใต้อะฝนมันสิหลาย ซึ่งอเมริกาฝั่งเนี้ยจะเป็นลักษณะนั้นขวัญเลยว่าภูมิอากาศจะเป็นคล้ายประเทศไทยทางภาคใต้มากกว่านะ การใช้ชีวิตการนี่ยังสิเป็นลักษณะนั้นนะพี่น้องไปตกปูตกปลาการล่าสงล่าสัตว์ อืม เป็นลักษณะนั้น แล้วทีนี้ ที่พวกมาเฮ็ดกิจกรรมนี่ก็สิขึ้นอยู่กับช่วงอายุนำหั่นล่ะถ้าฝรั่งเฒ่าๆนะเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดดอกพี่น้องก็สิบ่ค่อยได้ไป ที่เว้าที่กล่าวถึงในช่วงวัยนี่ก็คือเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับ อาจจะมีผู้หญิงไทยที่เพิ่นได้ผัวฝรั่งฝรั่งกำลังสิไปสิมาน่ะนะพี่น้อง ถ้าฝรั่งออกมีวัยสูงอายุหน่อยคือผู้เฒ่าอะนะเพิ่นก็อาจจะไม่ได้ไปในลักษณะนี้ก็ยังว่าเฒ่าเนาะพี่น้องเฒ่าแล้วก็สิเมื่อยนะคะ ก็สิเมื่อยก็สิคร้านแล้วก็สิเคยเฮ็ดมาแล้วประมาณนั้นเขาก็จะบ่ไป แต่ถ้าในช่วงวัยกลางคนวัยทำงานวัยอิหยังแหน่พวก สามสิบขึ้นน่ะ สามสิบถึงห้าสิบก็ยังทำนะคะ ไปลักษณะนี้เลยพี่น้อง แล้ววัยรุ่นก็ยังเห็นไปรถกระบะกัน ใช้รถกระบะกัน แล้วเขาก็ไปเป็นกลุ่มกันไปตกปูตกปลา ค่อยมาอยู่อเมริกาความคิดข่อยเปลี่ยน ข่อยอยากเฮ็ดเกษตรพี่น้องข่อยชอบการเกษตรของอเมริกามากข่อยสิบอกให้เด้ออัน ข่อยว่าเขาไม่ได้ทำยุ่งยากเหมือนไทยนี่คือสิ่งที่สังเกตเห็นเลยนะพี่น้อง อย่างเช่น อย่างเอ่อเขาทำไร่ข้าวโพดนี่ข้อยก็บ่เห็นว่าสิมีคนเฮ็ดอีหยังมากมายใช้แต่เครื่อง เครื่องนะคะ พี่น้องไถปลูก เก็บเกี่ยว อันให้บักใหญ่นั่นก็ใส่คนอยู่กับแต่คู่เดียวขึ้นรถอันเดียวนั่นรถไถเขาเจ้านั่นรถเก็บรถเกี่ยว อยู่จังซั่นล่ะมีคนสองคนเขาใส่คนส่ำนี่บ้านเฮานั่นแตกสวดๆได้คนซอยใช่ไหมบ่ว่าสิทำไร่ทำนาทำอะไรก็แล้ว แต่พวกเราอาจจะใช้คนเยอะเพราะว่าเฮามันอาจจะไม่ยังไม่ถึงเขาก็ได้เนาะพี่น้อง มันเลยเฮ็ดให้ข้อยรู้สึกเมื่อยน่ะ อยู่บ้านเฮาน่ะ อีล่าเป็นลูกชาวนาพี่น้อง เห็นเบิดแล้ว การทำไร่ทำนาโน่นนี่นั่นก็รู้สึกว่ามันยากมากนะคะ แต่ที่นี่มันกลับยากง่ายมากๆเลยจังซี่แหม การเลี้ยงวัว เลี้ยงงัวก็บ่ได้ยากเลยพี่น้องเลี้ยงงัวก็บ่ยากขอแค่คุณมีพื้นที่ ฝรั่งเนี่ย ขอแค่คุณมีพื้นที่แล้วคุณก็ปล่อยงัวเข้าไปนะคะ อันหญ้ามันก็สิกินหญ้าของมันไปมันสิอยู่ของมันมันสิเลี้ยงชีวิตของมันเป็นชีวิตครอบครัวงัวคือกันแหมพี่น้องมันสิอยู่ของมันนะคะเขาก็จะมีต้นไม้อ้อมล้อมสวนของเขาน่ะนะมันฮ้อนแดดมันก็ไปอยู่ในในห่มไม้มันน่ะแหมมันอยากกินน้ำมันก็ไปกินน้ำอยู่ในสระเขาสิขุดสระน้ำไว้พี่น้องขุดสระน้ำไว้มันหิวมันก็ย่างไปกินน้ำอยู่สระมันฮ้อนมันก็เข้าห่มมันอยากกินหญ้ามันก็ย่างไปกินเองบ่ได้ยากบ้านเฮานี่ยากแฮงแท้เด้เจ้าโอ้ยเกี่ยวข้าวให้อันเกี่ยวหญ้าให้งัวก่อนนะ เอาน้ำให้งัวกินก่อนนะอยู่ซั่นละมันยากเกษตรทั้งบ้านเฮาเฮ็ดอิหยังก็ยากเมื่อยพี่น้องเมื่อย เมื่อย แต่ทางเขานี่สังเกตว่ามันง่าย นะ พี่น้องเอ้ยมันอุดมสมบูรณ์นะคะ พวกธรรมชาติและระบบนิเวศต่างๆนี่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่เลยอเมริกา อย่างเช่นหน้าเห็ดนี่เด้อไปเก็บติล่ะพี่น้องหาเก็บเห็ดติล่ะ หาเก็บเอามาไว้กินเบิดปีนะคะ เก็บครั้งเดียวในฤดูเห็ดออกนะก็เก็บมาใส่อัดช่องฟรีซไว้กินได้ทั้งปี พี่น้อง นี่ข่อยลองเปรียบเทียบให้เบิ่งชีวิตในเมืองกับชีวิตบ้านนอกนะ เจ้าไปอยู่ในเมืองเจ้าจะบ่มีโอกาสได้เฮ็ดแบบนี้ เจ้าสิบ่ได้เก็บเห็ดเก็บหญ้าเก็บหยังจังสิกิน แม้กระทั่งปลูกผักยังจะยากเลยนะ ถ้าเจ้าอยู่ในเมืองมันไม่มีพื้นที่ แต่เราอยู่บ้านนอกเราได้ปลูกผักกินเอง อยากกินยังไงเราก็ปลูกนี่รัฐที่ข่อยกล่าวมาสี่รัฐนี่ปลูกได้ทุกอย่าง พืชทุกชนิดของประเทศไทยปลูกได้หมดนะคะ เพราะอากาศมันคือไทยพี่น้อง อากาศมันคือประเทศไทย มันก็ปลูกผักไทยได้เบิดนะเห็ดก็ไปเก็บกินหมองได้ปลาได้เห็ดออกสำรวจก็ไปเก็บกินเก็บอันครั้งหนึ่งฤดูเห็ดออกนะก็กินได้ทั้งปี เพราะฝรั่งไม่กินเห็ดพี่น้องมันดีคือหยังนี่ตัวเฮามาอยู่ห้องนี่ปลาพี่น้องปลาปลา ปลาเต็มท้องทะเล ทะเลนั่นปลาบักหลาย ไปตกฝรั่งบอกกินปลาเขาจะกินแต่ปลาตัวใหญ่ ๆ มีคนกินค่ะ แต่เขาจะชอบปลาแบบว่าตัวใหญ่ๆเจะเห็นในเขาทายเขาหยังให้เบิ่งบอใน YouTube หรือในทีวีน่ะ ฝรั่งฝรั่งนั้นไปหาปลา มันเอาแต่ปลาตัวทอคนมันได้พี่น้อง ตัวเท่าคนเขาจึงจะมากินเขาก็จะหั่นสไลด์เอาแต่เนื้อปลา หั่นหั่นหั่นแล้วก็ชุบแป้งทอดเขากินเป็นแค่นั้นแนวอื่นกินบ่เป็น คิดเบิ่งบาดเนี่ยถ้าเฮาเฮ็ดเป็นบัดเนี่ยเฮาไปหาปลาตกปลานะคะ เอามาเก็บไว้กินเบิดปี พี่น้อง เอามาเฮ็ดปลาดงปลาแดกปลาร้าแบบเฮากินเฮาก็เฮ็ดเอามาทำปลาแห้งปลาแดดดงแดดเดียว เอามาทำอะไรก็ได้อัดแช่ฟิตไว้กินทั้งปี มันบ่แม่นแต่ปลาได้พี่น้องอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาปูเปอร์น่ะเก็บมาให้หมด เก็บไว้กิน เนี่ยมันดีคือหยังนี่พี่น้อง มีฤดูล่าสัตว์อีกบัดนี้กวางกวางกวางตัวทองงัวนี่ก็ไปเอาทีละเข้าให้ได้สองตัว ตามมันนั้นมันขอว่าสองตัว ล่าได้ในฤดูหนึ่งการล่าสัตว์นะนะแล้วล่าสัตว์ก็บ่แม่นว่าไปล่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยพี่น้อง มันจะมีเป็น area นะคะ area ตรงนี้ล่าได้ตรงนี้ล่าไม่ได้ อย่างนี้นะ แล้วก็ต้องล่าแต่ทางฝั่งเจ้าของเนี่ยมันก็สิมีไล่เส้นเด้อพวกมูนี่เด้อ ขออภัยค่ะ <laughs> ขอยมักบ้านนอกอเมริกาเป็นลักษณะจังสิละพี่น้อง ผู้คนไม่วุ่นวาย แล้วเขาก็อัธยาศัยดี แล้วมันมีที่ให้เราแบบหาอยู่หากินได้แบบพอเพียงเฮานะพี่น้องนาปลาเฮาก็ไปหาปูหาปลาหาแบบกุ้งหอยปูปลาน่ะไปเก็บมาอัดไว้เฮือนเฮาไว้แช่ใส่ช่องฟิตไว้น่ะแหมเก็บฟิตไว้เฮ็ดปลาแดกปลาร้าปลาหงปลาแห้งปีที่แล้วข้อยไปหาข้อยได้กินเบิดปี ข้อยเก็บไว้ข้อยใส่ฟิตข้อยกินเบิดปีนะคะเฮ็ดก็ได้เบิดปี เก็บเก็บหรอมาต้มใส่ถุงแช่ฟรีซไว้เบิดปีพี่น้องโอ้ยข่อยเลยความคิดข่อยเลยมักข่อยเลยเปลี่ยนข่อยว่า ถ้าเราใช้ชีวิตแบบไทย ใช้ชีวิตแบบไทยไทยในที่นี้หมายถึงไทยแบบว่าเอ่อรู้จักหาอยู่หากินแบบฟังฟังทั้งผักทั้งอ่ะพวกที่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะพี่น้องอย่าว่ากรุงเทพเด้อกรุงเทพอาจจะเฮ็ดบ่เป็นหน่อยนึงเพราะว่าเพิ่นคนกรุงเทพเพิ่นก็ถนัดในการทำงานแล้วก็เอาเงินซื้อเอาจังซี่แหมอาหารการกินอย่างเงี้ย แต่ฟังทั้งชนบทนี่เขาสิ รู้จักหาอยู่หากินนะแม้ฟังไต่ก็เป็นการประมงเนาะหาปูหาปลาอย่างเงี้ยอืมแต่ฟังอีสานก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เก็บพงเก็บเห็ดกิน เก็บผักกินหาปูหาปลาอะไรอย่างเงี้ยข่อยคิดว่าถ้าเราเอาชีวิตแบบนั้นมาใช้อยู่ที่นี่ อุ้ยมันเลิศมาก พี่น้องมันเลิศมาก เพราะมันบ่มีผู้ใดแย่งเฮาได้ คนแย่งน้อยมาก ค่อยรู้สึกดีใจกับคนที่ เพิ่นได้มาอยู่ทั้งนี้เป็นครอบครัวพี่น้องคือคนไทยเฮาอะ เราได้มาอยู่เป็นครอบครัวแล้วได้อยู่ฝั่งอย่างนี้นะก็ดีนะเขาเขาแบบว่าการอยู่การกินเขาอะก็กินแบบไทย แถมได้ทำงานหาเงินนะแม่ ก็ทำงานหาเงินเก็บเงินไปพี่น้องเก็บเงินไปการอยู่การกินก็กินง่ายๆกินคือไทยเฮาเก็บเก็บเก็บเงินไว้เฒ่ามาเฮากลับบ้านเฮา กลับบ้านไปอยู่บ้านเฮาโอ้สบายค่อยรู้สึกชอบมากเลยบางคนอ่าเอเชียนะคะ อย่างเวียดนามอะไรเงี้ยเขามาเป็นครอบครัวพี่น้องเขาสนุกเอาเขาสนุกม่วนเขาชอบมากค่อยรู้สึกมองเขาแล้วโอ้ดีเนาะพวกนี้เนาะเขาว่า มากหลายพี่น้องบ้านนอกอเมริกาชอบมากๆเลย <laughs> จ้าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ